ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารื้อของเก่าที่บ้านแม่ใหญ่ฮะ หรือบ้านยายผม ในตลาดเก่าบางระจัน ฝั่งอำเภอสมัยก่อนนะฮะ เป็นบ้านไม้สองชั้น ข้างล่างจะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ฮะ ข้างบนเป็นไม้ บ้านนี้ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดนะฮะ ตั้งแต่เด็กยันประถม พอประถมก็ย้ายไปอยู่ เอ้ย เข้ามัธยมก็ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ ด้านหน้าจะมีประตูบานเฟี้ยม อันนี้เป็นด้านในฮะด้านในบ้านเป็นบันไดเก่าที่ผมใช้ขึ้นมาตั้งแต่เด็ก
ถ่ายรูปปั๊บนะ ได้
บันไดนี้ ส่วนใหญ่สมัยก่อน บ้านนี้มันจะเปลี่ยนมาจากบ้านทรงไทยนะฮะ สมัยก่อนจะมีฝาทรงไทย ผมอาจจะใช้ศัพท์บ้านทรงไทยไม่ถูกเนี่ย เป็นฝาทรงไทย ตอนนี้เป็นประตูเข้าไปในครัว ตรงนี้ก็จะเป็นฝาเก่า ฝาประตู เอ้ย ไม่ใช่ฝา เป็นประตูครัวเก่า นี่เป็นบันไดขึ้นไปชั้นสอง ครับผม อันนี้เป็นบริเวณบ้านสมัยก่อนอยู่กันสามครอบครัว มีครอบครัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครอบครัวผม พ่อแม่ แล้วก็ครอบครัวน้าสาว สามคนมีพี่น้อง ห้าคน เนี่ยเป็นบันไดที่จะขึ้นไปฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ดูชั้นสองก่อน ซึ่งจริงแล้วผมมาขนแล้ว สองสามครั้ง สามครั้งขึ้นเนี่ย มาขนออกไปบ้างแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็น้าสาวผมกับลูกพี่ลูกน้องผมก็มาขนทิ้งอะไรไปบ้างแล้ว ขนไปบ้างแล้วไง ตอนย้ายบ้านนี่ผมมาตามเก็บที่หลังก็ประมาณ สองสามครั้ง ครับผม จะมีเสียงจริงที่ผมอัดอยู่ด้วยนะฮะ จะทับทับซ้อนกันไป
ไม้เนี่ยเอากลับไปด้วยนะ
อันนี้เป็นไม้ที่ใช้ สมัยก่อนหน้าบ้านจะมีผ้าใบสีขาวว่าเป็นผ้าดิบอะเอาไว้บังแดด อันเนี้ยไม้เนี่ยเอาไว้ ดันผ้าดิบ แล้วก็นี่เป็นบริเวณชั้นสอง นี่ผมจะเข้าไปดูเนี่ย ห้องนี้ห้องเดิมเนี่ยเป็นห้องของพ่อแม่ผม แล้วตอนหลังก็ไปกลายเป็นห้องของพี่ชายกับพี่สาวลูกพี่ลูกน้องผม พอผมย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง อันนี้เป็นโซฟาเก่า นาฬิกาเก่า บ้านก็ต้องเดินดีๆหน่อยนะ เพราะว่ามันมันเคยผุมาแล้ว จริงๆตรงนี้จะเป็นผนังกั้นนะฮะ แต่ว่าเขารื้อแล้ว เป็นเขารื้อเป็นก่อนหน้านั้นละ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของน้าสาวผมอีกครอบครัวหนึ่ง มันจะมีผนังกั้นอยู่ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นตู้เก่าของห้องน้าสาว ผมก็เรียกน้าสาวผมว่าแม่ผมอีกคนหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยจะมีแม่สามคนคือแม่ใหญ่ แม่ แล้วก็น้าสาวผมก็เรียกว่าแม่ ของบนโซฟาก็เดี๋ยวผมจะเอากลับไป หรือว่าละ ครับนี่ให้เห็นภาพตู้ชัดๆสองตู้นี้ก็มีของ ด้านขวามือของผมเนี่ยที่เป็นหน้าต่างเก่าครับเป็นหน้าต่างบ้านทรงไทยสมัยก่อน เป็นบ้านของตายายพ่อใหญ่ฮะ แล้วก็ ผนังก็คือผนังไทยฮะ ฝาเขาเรียกฝา ผมก็เรียกไม่ถูก ครับผม ก็จะพากไปแล้วก็เสียงไปอันนี้ผมเอาของบนโซฟาไปละ อันนี้เป็นพวก ของที่ผมเก็บเหลือๆอยู่จะมีรูปเก่าซึ่งมันเปียกน้ำแล้วก็หลอดไฟเก่า ผมอยากได้กล่องมันนะเพราะกล่องมันเป็นกล่องรุ่นเก่า อาจจะตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วมันเป็นหลอดไฟเขี้ยวอะ แล้วก็พยายามเก็บดู ได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งปึกนะฮะใส่เข้าไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ชมเพราะว่า ผม มือหนึ่งถ่ายไปอีกมือหนึ่งถือไฟก็เลยถ่ายไม่ได้ เมื่อกี้จะเป็นกองรูปภาพเก่า จริงๆตอนนั้นสมัยผมอยู่ตอนนี้ห้องนี้ยังไม่สร้างห้องนี้มาสร้างตอนน้องชายผมครับลูกพี่ลูกน้องผมลูกน้าสาวผมนั้นมาอยู่ ซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณที่ผมนอนอยู่กับแม่ใหญ่ เป็นกลางมุ้งนอนกัน สมัยก่อนกลางมุ้งนอนกับแม่ใหญ่ เป็นห้องตอนนี้มันรกหมดแล้วรื้อไปหลายรอบแล้ว น้องชายผมเคยเก็บออมสิน ธนาคารออมสินเก่าได้แล้วเอาไปให้ผมส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นที่พ่อใหญ่ผมนอนจะมีเตียงเหล็กอยู่ตอนนี้ขนมาไว้ที่บ้าน น้าสาวผมที่ ย้ายไปแล้ว เนี่ย ฝาที่ฝั่งนี้ผมเคยมีวีรกรรมผมเคย สูบบุหรี่ เอายาเส้นตามาสูบแล้วก็ทิ้งไปในข้างๆตรงหน้าต่างเมื่อกี้ละ ไฟลุกกว่าจะดับกันได้โอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่ อันนี้เป็นรูปตาผมฮะพ่อใหญ่ เป็นตำรวจเก่า ดาบเป็นดาบใหญ่เขาชื่อใหญ่ด้วยอันนี้เป็นสมุดสมัยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับผมเนี่ยผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องรื้อกลับไป เป็นรูป ตาอันนี้เป็นเสื้อไม่แน่ใจแกรนด์สปอร์ตหรือ เอฟ บี ที เก่าเป็นลายเก่าเดี๋ยวเก็บไปก่อนยังใช้ได้อยู่ ครับนี่เป็นด้านข้าง ด้านข้างบ้านผมเมื่อก่อนจะมีโอ่งเต็มไปหมดแถวเนี้ยแม่ใหญ่ผมเป็นที่นั่งตัดผมเป็นนั่งที่ย้อมนั่งย้อมผมจะโอ่งเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ขนไปบ้านนู้นหมดแล้ว ตอนนี้รกฮะ รกมากเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าคนรื้อก็คือแม่น้าสาวผมแม่แม่แม่อีกคนหนึ่งอะผมอะ เขาให้คนมารื้อ แล้วก็จะด้านหลังอันนี้เป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำ
แม่จะเอาชั้นเหล็กไปด้วยไหมเนี่ย
หลังครัวมา
อันนี้อันใหญ่เนี่ย
จริงๆด้านซ้ายมือผมตรงนี้มันจะเป็นบ่อน้ำเก่าสมัยก่อน
พอเวลาเขามาดูจะได้โล่งๆ
ส่วนด้านหลังนู่นก็จะเป็นบ้านพักตำรวจนะ
ขยะเราไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวไว้ เก็บเอาเฉพาะอะไรที่เอาไปได้พอ อ่า เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน
อันนี้เป็นออมสินปูนเก่าเป็นเสือ แล้วก็อันนี้เป็นงูเป็นออมสินเก่า
ชั้นอันไหนที่แม่เขาจะเอาอ่ะ
จริงๆมันสีสดกว่านี้ฮะ
ชั้นอันไหน
โดนตากแดดตากฝน
อ่า
นี่เป็นด้านข้าง
มันผุหมดแล้ว
อาจจะทับซ้อนกับเสียงที่ผมพูดนะฮะ เพราะว่า พูดเสียงดังอยู่ในคลิป ฟังซ้อนๆกันไป งั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้น้อยหน่อยละกัน
ขยะตรงนี้เราขนมาไว้ใช่ป่ะแม่ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยๆเขามาเก็บทีเดียว อ่านั่นน่ะเดี๋ยวให้เขาเก็บมาเก็บทีเดียวถ่ายไปรูปไปแล้ว ชั้นใหญ่เอาไปปะเนี่ย
จักรยานเก่า แล้วเนี่ยมีโอ่งเก่า เนี่ยเมื่อกี้เจองู ตอนเนี้ยที่ผมเจองูเข้ามา เดี๋ยวจะเจอในคลิป
รบกวนเดี๋ยวผมดูบ้านก่อนนะครับพี่ ถ้าเสียงดังไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะให้เขามาดูบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คของก่อน ครับผมบ้านแม่ผมอยู่เงี้ยเด็กตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะเสียงดังเลย ไอ้ชั้นเหล็กนี่มันเสียแล้วเนี่ยแม่ ฮะ อืม
ผมพากผมจำไม่ได้ด้วยเสียงผมไปตรงกับเสียงที่ผมพูดในคลิปตอนไหนด้วย
ชั้นมันเสียแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
แล้วก็มีพูดช่วงนี้ถ่ายเนี่ยมีพูดเยอะ มือหนึ่งต้องถ่ายถือกล้องอีกมือหนึ่งถือ สปอตไลท์ไฟแสงไอ้ที่นั่นมา ไฟอะไรนะ ไฟแสงอาทิตย์นะฮะ ผมชาร์จมาไว้เปิดดูเออเนี่ยช่วงช่วงนี้มักจะเจองู
แม่ระวังงู งูตัวเล็ก
คือเวลาอัดเสียงเนี่ยมันไม่มีมันได้ยินมันไม่ได้ยินเสียงในคลิปด้วยนะฮะ ลบไปหมด หรือมันเจอปลวกฮะจริงๆมันจะมีหนังสือเก่าอีกเยอะแยะ แต่เจอปลวกไป แล้วก็เหลือแต่ซากหนูกัด นี่มีโอ่งเก็บของนี่ก็ต้องเอาขนโอ่งไปด้วยฮะนี่เป็นโอ่งเก่า ข้างในก็จะมีของพวก รกๆพยายามจะถ่ายดูพยายามจะรื้อแต่ก็กลัวงูเหมือนกันนะ พูดตรงๆ ชั้นเก่า ชั้นสมัยก่อนจะทาสีเขียวอย่างเงี้ย เขียวแบบเขียวเลยนะ เป็นชั้น
อันนี้ป้ายชื่อแม่ตอนทำงานที่อำเภอ เอาไว้ไหม เอาไว้ด้วยเนี่ย เอามาไว้นี่ละ
นั่นคือกองที่ผมเอามารวมๆไว้ ขนมาไว้ที่บ้าน ตอนนี้ขนมาไว้ที่บ้านละ นี่เข้าไปในครัว ในครัวนี่มันเป็นที่กินข้าวของของสมัยก่อนเลย ผมจำได้ผมนั่งกินข้าวกับแม่ใหญ่
ตู้กับข้าวเอาไปไหมเนี่ย
ข้าวจานน้ำ ข้าว ข้าวแบบใช้มือเปิบอะ ข้าวกับน้ำพริกใช้มือเปิบ
อันน่ะ
กินกับแม่ใหญ่
ก็เดี๋ยวไว้ทีเดียวก็คือมาขนทีเดียวตอนที่เขามา
ตรงในห้องนี้แหละ
นั่นแหละ ก็ตู้เดี๋ยวเจอปวกแต่ว่าเดี๋ยวเราไว้ขนทีเดียว
เจอแปรงสีฟันเก่าฮะ อันนี้เป็นแปรงสีฟัน น่าจะเป็นกระดูก ทำจากกระดูกสมัยก่อน แล้วก็สนับมือ เมื่อกี้ผมพูดถึงห้องครัวนี่ฮะ กินข้าวกับแม่ใหญ่ก็พวกน้ำพริกปลาทู ข้าวจานน้ำมือเปิบ ไม่ใช่เปิบมือแล้วข้าวแตงโม ข้าวกับแตงโม ผมกินตั้งแต่เด็กแล้ว ครับนี่ก็เป็นข้างหลัง นี่ก็เป็นบริเวณด้านในตรงบันไดอีกทีหนึ่ง ก็คือมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง สมัยก่อนกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย ผมจะนอนตรงเนี้ย แล้วก็ผมจะให้ตังค์เพื่อนแอบให้ตังค์เพื่อนไปซื้อของเล่น แล้วเพื่อนก็จะมาให้ผมตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงยืนบริเวณเนี้ย แล้วก็เรียกผมขนาดนอนอยู่ผมกลัวแม่ใหญ่ว่าประถมอะ ไปซื้อของเล่นน่าจะเป็นรถถังนะฮะ แล้วเขาเพื่อนผมก็จะมาเรียกผมตรงนี้ว่าออกมาเอารถถังเนี่ย ผมนอนอยู่บริเวณตรงเนี้ยข้างใน ออกมาเอารถถัง เพื่อนผมชื่อไอ้เหยเป็นลูกกำนัน ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะ เพราะว่าโตกันมาละ อันนี้เป็นข้างบ้านผมถ่ายอีกรอบหนึ่งฮะ ถ่ายเก็บไว้ แคปไว้ดู ข้างบ้านก็เหมือนกับเป็นที่เล่น ที่เล่นด้วยเหมือนกันนะสมัยก่อน จริงๆข้างบ้านเมื่อกี้ที่ไปถ่ายไม่รู้เมื่อกี้ผมถ่ายออกมา มันเป็นพื้นปูนเอ้ยไม่ใช่พื้นดินเอาไว้เล่นพวกลูกแก้วพวก เขย่งก้าวกระโดดหรืออะไรประมาณนี้ ตรงฝั่งนู้นนะที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่แถวนี้อันนี้ผมถ่ายไว้อีกรอบหนึ่ง ครับผม ก็น่าจะประมาณนี้รกๆสกปรกฮะเดี๋ยวต้องเก็บ ให้ช่างเขาเตรียมแล้วก็ให้คนเขามาดูที่ แม่เขาขายหมายถึงน้าสาว ขายแล้วเขาก็ให้ต้องให้คนมาเก็บขยะ ตอนที่เขารื้อเสร็จ ครับผม
เล็กๆน้อยๆที่เอาเข้ารถได้อะเนาะ
ใช่ก็เนี่ยเอาไว้
เนี่ยของที่ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะยกมาแล้วมีตู้ผัก ตู้ที่ใส่ผักเก่าแล้วก็รูปอะไรพวกนี้ ครับขอบคุณมากครับก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมเดี๋ยวไว้จะทำคลิปแบบนี้อีก ไปรื้อของขอบคุณครับ